ดีมากแล้วตัดได้ นั่งโต๊ะที่ห้องแม่
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจ ออก ดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจออก
ลมหายใจออก
ดอกไม้บาน
ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
แต่ว่าเราเล่นกีฬาเราทำแว่นตก หรืออะไรสักอย่าง หนูไม่ได้แข่งกีฬาสีไง
เป็นกีฬากะ
ก็แข่งกีฬากีฬาสี เก่งมาก
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจออก
ลมหายใจออก
ดอกไม้บาน
ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
วันนี้วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในงาน รื่นเริง ฤดูหนาวและของดีนครลำปางนะครับ วันนี้เป็นวันเปิดงานวันแรก ก็มีผู้คนมากมายครับ มา เพราะว่าเป็นงานเป็นคืนลองไฟนะฮะ สินค้าก็มีหลากหลาย จะมาชมกันนะครับว่าที่งานนี้เขาจะมีอะไรขายกันบ้างนะครับ ก็เดินไปชมไปนะครับ ก็จะมีเกาลักนะครับ เกาลัก เป็นของประจำผมเห็นอยู่ทุกปีนะฮะ ก็ อันนี้ก็จะเป็น ลูกชิ้นไส้กรอก ลูกชิ้นไส้กรอกนะครับ มันก็จะเป็นปลาหมึก นะฮะ ปลาหมึกนะครับ ร้านต่อมา มีการปิ้งนะครับ มีการปิ้ง แล้วก็น่องไก่นะฮะ น่องไก่คนซื้อเยอะเลยนะครับ ซื้อเยอะเลย ควันนะฮะ คนซื้อเยอะเลย ก็มีดูดควันขึ้นไปนะครับ ในเตานั้นก็จะเป็นไก่นะฮะ มีท่อขึ้นไป ควันข้างบนนะครับ ควันนะฮะ จากข้าวเหนียว น่องไก่นะฮะ น่องไก่ นะ แล้วก็มีปลาหมึกย่าง ห้าบาทเองนะครับ ปลาหมึกย่างนะครับ ปลาหมึกย่าง นี่ก็ขาประจำของจังหวัดลำปางนะครับ กฟผ.แม่เมาะ นะครับ กฟผ.แม่เมาะ นะครับ ก็จัดสวยงามทุกปียิ่งใหญ่ฮะ ยิ่งใหญ่นะครับ มี โคมไฟ โคมล้านนานะฮะ โคมล้านนา โคมสิบสองนักษัตริย์นะครับ เราคงไม่เข้าไปนะฮะ เราจะไปดูนะฮะ เราจะไปดู ของอย่างอื่นนะครับ ยิ่งใหญ่ทุกปีฮะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.แม่เมาะ เอาละ เราจะมาดูโซน ขายของนะครับ โซนขายของ ก็จะมีของขาย หลากหลาย เช่น ปลาหมึกย่างนะครับ มีน้องเข้ามา ขอรับบริจาคไปออกค่ายก็มีนะครับ นี่ก็ปลาหมึก น้ำ ลูกชิ้น ไส้กรอกนะครับ มีของ เข็มขัด
และวันนี้บูธ ดีแท็กของเราก็รับเติมเงิน
ขัด นะ
ดีแท็กค่ะ และยังไม่เพียงเท่านี้เรายังขายซิม
มีบูธดีแท็กมาออกบูธครับ
จากดีแท็กแบบเติมเงินและแบบรายเดือนได้ หากท่านใดสนใจสามารถเข้ามาสอบถามได้ที่พนักงานสาวสวยของเราที่อยู่หน้าบูธได้ค่ะ
นี่ พนักงานสาวสวยนะครับ เสื้อผ้า เสื้อเยอะเลยนะครับ ถุงเท้า ครับ ตัวนี้เสื้อผ้าเยอะนะครับเสื้อผ้าเยอะ นะฮะ เสื้อผ้าเยอะ เสื้อผ้าครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยี หูฟัง ซองโทรศัพท์ เพียบครับ ชุดชั้นในก็มี สีสันเยอะแยะเลยนะครับ ชุดชั้นใน ทอง ตัวนี้ อ๋อนี่มี ตุ๊กตาครับ ตุ๊กตาบาร์บี้นะของเด็กๆนะครับ นี่ก็มี แล้ว มีผ้าเช็ดตัว โอ้ ผ้าเช็ดตัว ผืนเบ้อเร่อเลยนะฮะ มี เสื้อผ้านะครับ ของ มีเข็มขัด ครับ มีกางเกง ครับ เดินต่อมา ก็มี มีหวี หวียางพาราฮะ ครับ รองเท้า อ๋อมีโทรศัพท์ครับไม่แพง ไม่แพงอย่างที่คิด โทรศัพท์ผมเห็นสองพัน สองพันกว่า เทียบเลยครับสองพันกว่า ก็ผ้าเช็ดตัวสวยๆน่าจะมีแบรนด์แบรนด์เพียบเลยนะฮะ ชุดนอน โอ้ เสื้อเชิ้ต
สี่ห้าหกครับเจ็ดครับอ่ะ
เป็นชุด ต่างๆนะครับ
เจ็ดแปดโอเคนะอ่ะมาครับครับอ่ะขวามือครับพี่เราแค่อยากได้ให้ลูกก่อนโอเคเนาะอ่ะมาคุณนี่ครับพร้อมนะครับอ่ะไปหนึ่งชุดครับโอเคเนาะถามก่อนคุณนี่ครับตั้งใจฟังให้ดี
ขนมผึ้งน้อย ผึ้งน้อย
ผมบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้ใช่ไม่ใช่ถูกไหมครับโอเคเนาะพี่ครับรถคันนี้ราคาเต็มอยู่ที่
หมากส้ม
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หรือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ครับวันนี้ผมจะลดราคาลงเยอะๆได้ไหมครับโอเคเนาะ
เกาลักตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะครับเกาลัก
ลดเยอะอย่างนี้พอผมขออนุญาตแถมให้ด้วยเอาไม่เอาเอาไหมครับโอเคเนาะอ่ามาเตรียมเปิดใช้ทันทีไม่ฟังให้ดีนะครับถ้าพี่ไม่ได้ซื้อไปขอโทษทีครับพี่แค่ซื้อของพี่พี่เลยนะครับวันนี้เราจัดธรรมดาธรรมดาให้คุณพี่ครับผมไปจัดที่ไหน
ขนมที่นี่ก็มีครับขนมไทย ขนมไทยหลาย
มีไม่ผม
หลายอย่างนะครับ
ผมพยายามหาของที่มาขอบคุณนะทำแบบ
ไทย
ที่เลยคือไม่ใช่ไปแล้ววันนี้ผมไม่ใช่ไม่นะครับอ้าวมาจะให้หล่อแน่นอนนะผมเดี๋ยวแถมให้นะครับ
หลายอย่าง
แถมก็ยิ่งกินได้อย่างดีนี่
น้ำมะพร้าวสด
ไม่ต่อหน้าดีนี่
หวานหอมเจ้าเก่า
โอ้โห แถมได้อย่างดีนะครับ
โอ้
แถมให้ดูนะครับ
เต็มที่เลยนะฮะ
สี่
มี ตับก็มีแคทโทนะฮะ แคทโท มี พิซซ่า
ลมหายใจออก